สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถเข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้ยันมานะคะ EF514T นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ รถปี 61 นะคะ สภาพนางฟ้าเลยทีเดียวตัวนี้นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดหน้าและโรตารี่จอบหมุนนะคะ ชั่วโมงการทำงานน้อยมากค่ะ ตัวนี้ 149 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถสวยมากๆ เหมือนได้รถใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูสภาพใกล้ๆกันค่ะ สภาพใกล้ๆเลยนะคะ ตัวนี้คือสีเดิมจากโรงงานทุกจุดเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูตามสายเลสนะคะ ยังเป็นสีทองอยู่เลยนะคะ รอยมาร์กจากของใหม่นะคะ อยู่ครบเลยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้คือ หมายเลขคัสซีนะคะ 514 200945 นะคะ ถ้าใครถูกใจคันนี้นะคะ แจ้งหมายเลขคัสซีมาก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาไปส่งจะได้ไม่ต้องกลัวผิดคันนะคะ เผื่อท่านไหนไม่สะดวกมาดูรถนี่ค่ะ อันนี้คือสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีเก็บสีสักจุดนะคะ รถสวยมากตัวนี้สภาพนางฟ้าเลยทีเดียว ชั่วโมงการทำงานค่ะ 149 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถสวยมากตัวนี้สภาพนางฟ้าเหมือนได้รถใหม่ค่ะ อย่างที่แจ้งไปนะคะ ตัวนี้สวยมากๆเลยนี่ค่ะ ดูสภาพใกล้ๆของรถนะคะ สีนี้คือสีเดิมทุกจุดนะคะ จากโรงงานเลย นี่ค่ะ สวยมากจริงๆนะคะ ตัวนี้ไม่ควรพลาดค่ะ สาวกยันมาที่หาอยู่นะคะ ตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวเพราะรถสวยมากๆ นี่ค่ะ สภาพนะคะ สวยๆเลยแล้วก็ราคาดีด้วยนะคะ ตัวนี้ประหยัดจากของใหม่ไปเยอะเลยนะคะ เหมือนได้รถใหม่เลยทีเดียว นี่ค่ะ สีเดิมๆทุกจุดนะคะ แค่149 ชั่วโมงเท่านั้น หลังคาไม่มีรอยแตกนะคะ นี่ค่ะ รถสวยมากตัวนี้ค่ะ สีใบมีดหน้านี่ยังไม่หลุดเลยนะคะ ดูค่ะ สีเดิมเลยนะคะ แล้วก็ดูด้านยางค่ะ ยางเป็นยางคู่ตัวนะคะ ก็ไม่ขี้เหร่นะคะ ยางสวยนะคะ ตัวนี้ เป็นยันมาตัวใหม่ล่าสุดนะคะ 51 แรงม้านะคะ ใหม่กว่าตัว MU นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากแล้วก็ ชั่วโมงการทำงานน้อยมากนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดของยันมาเลยตัวนี้ กระทะล้อดูค่ะ รอยมาร์กจากของใหม่ยังไม่หลุดเลยนะคะ ตัวนี้สวยมากๆมาดูด้านหลังนะคะ ตัวนี้อยากให้เห็นมากเลยเพราะว่าเนี่ยใหม่มากจริงๆ ดูสีด้านหลังนะคะ อันนี้คือสีเดิมนะคะ จากโรงงาน PTO นี่ไม่ได้เปิดใช้งานเลยนะคะ ดูใกล้ๆได้เลยค่ะ รอยมาร์กอยู่ครบทุกจุดนะคะ แล้วก็สีนี่ไม่มีถลอกเลยนะคะ เหมือนรถใหม่เลยตัวนี้ ให้ดูใกล้ๆกันเลย 51 แรงม้านะคะ ราคาดีมากๆนะคะ ตัวนี้บอกเลยมาพร้อมโรตารี่จอบหมุนนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ใครที่ชอบคันนี้นะคะ เมื่อกี้แจ้งหมายเลขคัสซีไปแล้วนะคะ ใครชอบคันนี้ก็สามารถแจ้งหมายเลขคัสซีมาได้เลย แต่ตัวนี้สามารถ ตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้เลย ใครที่ไม่สะดวกมาดูสินค้า เพราะว่ารถใหม่มากจริงๆ นี่ค่ะ พยายามซูมให้ลูกค้าดูใกล้ๆทุกจุดนะคะ เหมือนได้มาดูรถเองเลย เพราะว่าบางท่านเนี่ยอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูสินค้าก็โอนจองได้ 10,000 บาทนะคะ ที่เหลือก็รถส่งถึงบ้านแล้วค่อยเก็บเงินนะคะ เราส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะคะ ในช่วงที่ไวรัสโควิดระบาดแบบนี้นะคะ ก็ช่วยๆกันนะคะ มีส่งให้ฟรีไม่สะดวกมาดูก็โอนมาได้ 10,000 บาท ที่เหลือก็ รอรับรถที่บ้านแล้วค่อยจ่ายเงินนะคะ ตัวนี้ ราคานะคะอยู่ที่ 528,000 บาทนะคะ 528,000 บาทนะคะ รถสวยมากๆ แล้วก็ราคาดีมากๆด้วย ตัวนี้เหมือนได้รถใหม่เลยทีเดียวนะคะ สนใจก็โทรสอบถามกันเข้ามาค่ะ 0819136451 นะคะ มีค่าแนะนำให้ด้วย 5,000 บาทนะคะ ท่านใดที่มีญาติหรือว่าคนรู้จักกำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ ตัวนี้ใหม่ๆเลยนะคะ ก็ โทรสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ 0819136451 นะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันนะคะ 51 แรงม้ารุ่นใหม่ล่าสุดของยันมานะคะ ตัวนี้ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ อยู่ไม่นานแน่นอนค่ะ สภาพใหม่แบบนี้นะคะ เพราะช่วงนี้ลูกค้าออนไลน์เยอะมากๆนะคะ ท่านใดสนใจรีบจับจองได้เลย